สวัสดีค่ะ มีข่าวในกระแสมานำเสนอ กรมอุทยานแถลงข้อเท็จจริงกรณีช้างป่าล้มระหว่างเคลื่อนย้าย ยืนยันปฏิบัติตามหลักวิชาการแต่เกิดภาวะแทรกซ้อนสำลักอาหารพร้อมสั่งชะลอการย้ายช้างที่เหลือเพื่อทบทวนแผน วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2569 ที่ห้องประชุมชั้น 2 อาคารศูนย์ปฏิบัติการกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพร้อมด้วยผู้บริหารและคณะทำงาน ร่วมกันแถลงชี้แจงลำดับเหตุการณ์กรณีการสูญเสียช้างป่าสีดอูหูพับระหว่างปฏิบัติการเคลื่อนย้ายตามคำสั่งศาลปกครองขอนแก่น นายอรรถพลเจริญชันษากล่าวแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยระบุว่าการสูญเสียช้างป่าสีดอหูพับเป็นเรื่องสะเทือนใจที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ยืนยันว่าการปฏิบัติงานครั้งนี้ทำภายใต้หลักวิชาการที่คำนึงถึงสมดุลระหว่างสวัสดิภาพสัตว์และความปลอดภัยของประชาชน หลังจากนี้ได้สั่งการให้เร่งสรุปข้อเท็จจริงทั้งหมดเพื่อใช้เป็นบทเรียนปรับปรุงแนวทางปฏิบัติงานให้รัดกุมยิ่งขึ้น และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้อีก ด้านนายณัฐวัฒน์ นุ้ยศรีรามผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 8 ขอนแก่นเปิดเผยถึงที่มาของสถานการณ์ว่า ช้างป่ากลุ่มนี้สร้างความเดือดร้อนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นมาตั้งแต่ปี 2566 ส่งผลให้ราษฎรบาดเจ็บ2รายและเสียชีวิต2รายนำไปสู่คำสั่งศาลปกครองขอนแก่น เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ให้กรมอุทยานดำเนินการเคลื่อนย้ายช้างดุร้ายทั้ง 4 ตัวออกนอกพื้นที่ภายใน 30 วันเนื่องจากศาลมองว่ามาตรการบรรเทาทุกข์ราษฎรไม่สามารถรอได้เจ้าหน้าที่จึงต้องเร่งปฏิบัติการกับ4อหูพับเป็นรายแรก ขณะที่นางสาวกิติยาพรเอี่ยมสะอาดสัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานชี้แจงประเด็นการใช้ยาและผลชันสูตรว่า ทีมงานคำนวณปริมาณยาซึมจากน้ำหนักตัวประมาณ 2-2.5 ตันและความสูง 2.44 เมตรซึ่งสอดคล้องกับวัยเจริญพันธุ์ช่วงอายุ 15-20 ปีโดยให้ยาซึม 4 เข็มแต่ระหว่างเคลื่อนย้ายช้างมีอาการตื่นตัวผิดปกติและร่างกายทรุดลงอย่างรวดเร็วทีมสัตวแพทย์ได้เข้าช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยการให้ยาแก้ฤทธิ์ยาซึม 1 เข็มรวมเป็น 5 เข็ม และทำ CPR แต่ไม่สำเร็จผลชันสูตรเบื้องต้นพบสาเหตุเกิดจากภาวะทางเดินหายใจล้มเหลวเนื่องจากสำลักอาหารอุดตันหลอดลม ซึ่งเป็นเหตุสุดวิสัยจากความเครียดสะสม สัตวแพทย์หญิงกิติยาพรระบุเพิ่มเติมถึงอุปสรรคในการทำงานว่าการงดอาหารช้างป่า 10-15 ชั่วโมงก่อนวางยาเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติจึงเสนอแนวทางศึกษาช่วงเวลาพักผ่อนและเริ่มย่อยอาหารของช้างหรือนาฬิกาชีวิตในช่วง 03:00 ถึง 5 นาฬิกาเพื่อใช้เป็นช่วงเวลาปฏิบัติงานในอนาคต พร้อมยืนยันจะตรวจสอบการใช้ยาและสารคัดหลั่งอย่างโปร่งใส นายทิติสอนสาหัวหน้าชุดจับและเคลื่อนย้ายช้างป่า ยืนยันว่าการปฏิบัติการภาคสนามตั้งแต่ควบคุมพื้นที่ผูกขาและนำช้างขึ้นรถบรรทุก ดำเนินการตามมาตรฐานสูงสุดภายใต้การดูแลของสัตวแพทย์ ซึ่งทีมงานเคยปฏิบัติภารกิจลักษณะนี้มาแล้ว 32 ครั้งสำหรับการประเมินอายุช้างยืนยันว่าอยู่ระหว่าง 15-20 ปี โดยสังเกตจากกระตรงหูและรอยพับนอกจากนี้ยังมีรายงานและภาพยืนยันจากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ว่าช้างมีอาการตกมัน ซึ่งมักพบในช้างตัวผู้อายุ 15 ปีขึ้นไปเมื่อคำนวณความสูงจากรอยเท้าตามหลักสถิติจะได้ความสูงประมาณ 2.40 เมตรสอดคล้องกับช่วงอายุดังกล่าว นายอรรถพลกล่าวสรุปทิ้งท้ายถึงกระบวนการตรวจสอบว่า เพื่อความโปร่งใสได้ประสานพนักงานสอบสวนเข้าร่วมตรวจสอบร่างและบันทึกภาพหลักฐานทุกขั้นตอน สำหรับช้างที่เหลืออีก 3 ตัวได้แก่พลายงาจิ๋วพลายคุถังและสีดอน้อยได้สั่งระงับการเคลื่อนย้ายไว้ชั่วคราว เพื่อรายงานปัญหาต่ออัยการและศาลปกครองถึงข้อจำกัดด้านสวัสดิภาพสัตว์และปัญหาการยอมรับของคนในพื้นที่ปลายทาง โดยจะรอจนกว่าการประเมินเหตุการณ์ครั้งนี้จะเสร็จสมบูรณ์จึงจะพิจารณาดำเนินการต่อไป เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของทั้งเจ้าหน้าที่และสัตว์ป่า ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ